ประเทศไทยเรานะครับมี กระทรวง ต่างๆทั้งหมด 20 กระทรวงนะปัจจุบันนี้ฮะ เราจะเห็นว่ามีรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆนะครับ 1มีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งก็ทำหน้าที่ดูแลหลายอย่างเช่นดูแลสำนักพุทธก็มี หรือหน่วยงานอื่นก็มีนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม 3รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง 4รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ 5รัฐมนตรี กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา 6รัฐมนตรีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ 7รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 8รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม 9รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 10 YouTube เป็นไงบ้าง โอเคเสียงได้อยู่ฮะ10รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม 11รัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน 12รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ 13รัฐมนตรีกระทรวง มหาดไทย 14รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม 15รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน 16รัฐมนตรีกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม 18รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ 19รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข 20รัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม นะครับ ประเทศไทยเรามีทั้งหมด20กระทรวงฮะ นะครับ ยังไม่รวมนายกและรองนายกรัฐมนตรีนะครับ วันนี้ เราจะมาพูดถึง นายกเกริ่นคร่าวๆก่อน แน่นอนครับนายกถ้าเป็นท่านอนุทินหลายคนก็คงจะ เห็นด้วย ซึ่งคิดว่าคงเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศละเพราะไม่งั้นพรรคภูมิใจไทยคงไม่ได้ถูกเลือกเยอะมาขนาดนี้ แต่บางส่วนอาจจะไม่เห็นด้วย อันนี้แล้วแต่ความเห็นส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าพูดถึงนายกรัฐมนตรี มีนายกรัฐมนตรี คนไหนที่ไปแจกอั่งเปาให้ กับอิสลามเป็นพิเศษบ้าง นะครับ ถ้าผมจะไล่ลงมาเลยนะ ไล่ลงมาเลยก็ต้องย้อนไปที่นู่นเลย นายกรัฐมนตรี เปรมจินสุญญานนท์นะฮะ ไปแจกอั่งเปาให้อิสลามคือไปออกพรบฮัจญ์2524แล้วก็เปาพิเศษคือไปให้ข้าราชการหน่วยงานต่างๆต้องไปทำงานรับใช้ให้กิจการฮัจญ์เขา แถมแจกอั่งเปาให้ก็คือถ้าใครไม่ทำตามมีบทลงโทษ จำคุกถึง5ปีปรับอีก 100,000 บาท นะครับนี่คือ อดีตรัฐบุรุษนะฮะไปแจกอั่งเปาให้อิสลามเป็นพิเศษ หลังจากนั้น ก็จะมีนายกอื่นๆตามมา พอมาอดีตนายก บิ๊กจิ๋ว พลเอกชวลิตยงใจยุทธนะฮะซึ่งตอนนี้กำลังนอนป่วยอยู่ ก็แจกอั่งเปาอีก ออกพรบอิสลามปี 40 ให้ นะครับ แล้วก็ ให้สามารถตั้งกรรมการการอิสลามเนี่ยประจำจังหวัดได้ เพียงแค่มี การตั้งมัสยิด3แห่งในแต่ละจังหวัด นะครับก็สามารถตั้งกรรมการการอิสลามประจำจังหวัดนั้นได้ละ แล้วก็แจกอั่งเปาให้อีกคือมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัด ได้ด้วย นี่ผลงานนายกนะครับแจกอั่งเปาให้อิสลามนะฮะ เท่านั้นยังไม่พอครับ อดีตนายกนะครับอดีตนายก บิ๊กจิ๋วพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับซึ่งเป็นลูกหม้อของพลเอกเปรมนะฮะ ก็ไปแจกอั่งเปาให้โดยไปออก เขาเรียกว่าในพรบอิสลามปี 40 เนี่ยไปออกมาตรา 18 วงเล็บ 9 จริงๆมันมีวงเล็บ 8 ด้วยแล้วก็วงเล็บ 9 ก็ไปแจกอั่งเปาให้อีกคือ ให้สนับสนุนศาสนาอิสลาม นะครับ ให้สนับสนุนกิจการศาสนาอิสลาม อันนี้ไม่ได้แค่อั่งเปาธรรมดาครับอันนี้ว่าตีเช็คเปล่าให้เลย ตีเช็คเปล่าให้อิสลามเป็นพิเศษ